ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงขว้างไปทุกแห่งก็มาที่เดิม
Stronger two in one นะครับ ในรุ่นสองขาแบบดั้งเดิมเหนียวทนอึดครับ ฟาดแรงๆฟาดแรงๆนะครับ ไม่ต้องกลัวหักนะครับ นี่ก็เหยียบ เหยียบครับโค้งงอ ยืดหยุ่นนะครับ โอเค เหนียวทนคุ้มครับบูมเมอแรง อยุธยาขอบคุณครับ ที่หนึ่งหนึ่งศูนย์ทรงตัวทีไทยแลนด์นะครับ รุ่น Super Stronger สามมิลครับ ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ เอาละครับ ตัวเดิมลายเดิมครับ